เออ
ตรงนี้ต้องร้ายได้นะ
เออ
เพราะว่าเป็นแม่ลูกต้องหอมแม่พูดดีนะทุกประโยคเลย
ด้วย จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เพราะมัน
แม่พูดดีนะทุกประโยคเลย
ขอบ
ลึกมาก
ขอบใจขอบใจ
ไม่ใช่แม่แม่ต้องพูดซ้ำเลยเพราะว่าหนุ่มเล็กถอด
จำไม่ได้แล้ว
แม่บอกว่าอันไหนดี
อันไหนดีก็จำไปใช้ อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องจำ
อืม
มันอยู่ที่จริตของตัวเรา
อืมอืม
การทำดีอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น
อืม
เห็นคนอื่นทำดีเราก็ต้องเก็บเอามาใช้ด้วยไม่ใช่ว่า เอามาใช้ไม่ได้มันใช้ได้ทั้งหมดเลย
จะลงข้างล่างข้างบน จะลงข้างล่างหรือจะให้ขึ้นข้างบน
ข้างบนดีกว่าไม่ซื้ออะไร เพราะว่ามีของกินแล้วเดี๋ยวเดินข้างล่างดีกว่าเนี่ยเจอตรงนี้แหละจะได้เดิน
เดิน
เดี๋ยวมาคิดใหม่แล้วเดินดีกว่า เออ
ตรงนี้ต้องล้ายได้นะ
เออ
เพราะว่าเป็นแม่ลูกต้องหอมได้ ตรงนี้ต้องล้างให้